ได้เวลาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับเด็กๆช่วงบันทึกธรรมชาติ วันนี้เพื่อนของเราเขาไปค้นหาแมลงที่เรารู้จักกันดี นั่นคือมดแดงตัวใหญ่ เรามาบันทึกกันเลยนะครับ ดูซิว่ามันยากมันง่ายแค่ไหน ตัวเขามี3ส่วนนะครับ มีหัวมีอกแล้วก็มีท้องนะครับ หัวกลม กลมนี้ออกป้านๆนะครับ มีตาเป็นเม็ดกลมดำเล็กอยู่ด้านข้าง แล้วก็มีเขี้ยวนะครับอยู่ด้านหน้านะครับ1คู่ เสร็จแล้วก็ เป็นลำตัวนะครับ ส่วนอกเป็นส่วนที่เล็กที่สุดในบรรดา3ส่วนนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ส่วนท้องนะครับ และส่วนท้องเนี่ยเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดเป็นกลมๆรีๆนะครับ ยาวๆลงมา เสร็จแล้วก็แมลงครับมี6ขาเราก็เริ่มมาดูที่ขานะครับ ขาเขามี3ส่วนนะครับ เป็นขาที่เล็กยาวนะครับ ส่วนปลายของเขาก็จะเป็นชิ้นเล็กๆสั้นๆมาต่อกัน ส่วนปลายขาเขานะครับก็มีตะขอเล็กๆที่มองแทบไม่เห็นเลยนะครับ ทุกขาเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดเลย ขายาวๆ มี3ส่วนเสร็จแล้วก็มาดูรายละเอียดที่หัวอีกครั้งนะครับ ที่หัวเขามีหนวดด้วยหนวดเขายาวนะครับ เป็น2ส่วน ดูรายละเอียด ให้ถูกต้องตามที่เราสังเกตเห็นนะครับ สวยไม่สวยไม่เป็นไร ขอให้เราได้ลงมือบันทึก ตามแบบฉบับของเรานะครับ อันนี้สำคัญมากกว่า เดี๋ยวเรามาลงสีนะครับ ตัวเขานะครับเป็นสีส้มๆออกแดงๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับเราใส่สี เหลืองอ่อนๆลงไปก่อน เสร็จแล้วก็เริ่มลงส้มอ่อนไปทั่วๆตัวนะครับ ไล่ลงไปทั่วๆตัวเลย ตรงไหนที่เป็นเงาเราใส่สีเข้มขึ้น เสร็จแล้วผมเอาสีน้ำตาล ไม่เข้มมากทำเป็นเงา ด้านข้าง นะครับ เสร็จแล้วน้ำตาลเนี้ยทำสีที่ตาเขาสีเข้มนะครับ เป็นน้ำตาลเข้มเกือบดำเลย อย่าลืมนะครับ ตาเขาไม่ได้ดำปิดปีนะครับ มีเงาเงานิดนึง เว้นไว้สักนิดหนึ่ง ตกแต่งให้สวยงามนะครับ ตามที่เราต้องการ ตามที่เราสังเกตเห็นนะครับ แล้วก็เขียน บันทึก ที่ที่เราไปสำรวจกันนะครับ ตัวนี้คือมดแดง จากตำบลเมืองนะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เห็นไหมครับ มดธรรมดาธรรมดาเนี่ยที่เราเห็นกันอยู่บ่อยๆทุกวี่ทุกวันเนี่ย เราก็มาบันทึกได้นะครับ ขอให้ทำทุกๆครั้งแล้วก็ขอให้สนุกกับการบันทึกนะครับ แล้วสมุดบันทึกเราก็จะเป็นสมุดบันทึกที่สวยงามนะครับ อย่าลืมนะครับบันทึกทุกครั้งนะครับ